เหลือพรมโดมาบริการนายานะ ที่ในวัดของสะพานจานม่วงงาม เพื่อสนุกเลยอ่านี่แหละนี้ ผมก็มาแสดง แต่คืนนี้อย่าให้วันแจ้ง อยากกวางเสียงเพียงใบซ้ำ เล่นกันเพียงแล้วเจ้าพ่อนั่งแล ผมลองขอแล้วก็งามงาม อยากกวางความแล้วจะไม่โกรธ โทษผมไหม พอเป็นควันรู้แล้วควันตา ที่อยากได้มามอง แล้วจะยกเรื่องขึ้นมอบไม่อยากเป็นแล้วเจ้าของ ที่พรหมป้องไม่ เล่นในวัดแล้วมองงามจะยกลามน้อยใจ เพื่อจะเข้าไว้ ด้วยหวังจิตแล้วกับมิตรไมตรี จะโซ่ตกยกเรื่องว่ามีเมืองหนึ่ง จะโซ่ตกและยกเรื่องว่ามีเมืองมึง ดูคึกคึงแล้วกับคังว่าในตั้งพระกรุงศรี นับเขตก็กันตาสีมาก็ในท่านี้นับได้สี่ยอดเวท ของประเทศไทย ดูเมื่อรูปความทอง ในแผ่นตีนังเลของเจ้าปู่ ดูเมื่อรูปแล้วความทองว่าในกองเจ้าพุทธ บริสุทธิ์แล้วโอลาง จะหาไหน มีธงทิวปลิวสะบัดแล้วพัดแกว่งไกวล้วนสดใสสีทั้งสาม อารามคำ ความหมายชาติศาสนาของพระมหากษัตริย์ ของไทยรัฐแล้วสุขดังแหวน แดนสวรรค์ ฟังเถิดตุลรัฐธรรมนนตัวหน้ากัน ไม่แบ่งจังแล้ววันนาสามัคคี เพราะสมเด็จพระมงจากและสามารถจัด ให้ไทยรัฐเราควงคุง ฟังประกรุงเสีย มีหัวหน้ารัฐบาลและจัดมันดีก็เป็นที่พอใจ ประชาชน คอยสอดส่องมองสุข ว่าทุกข์ของรัฐ คอยสอดส่องแล้วมองสุขว่าในทุกข์ของรัฐ วางอำนาจไว้เต็มที่และอย่าเกิดมีเหตุผล ไม่มีการแล้วแบ่งจันวันมาจนทุกทุกคนเสมอภาค กราบเสรี สร้างอำนาจธิปไตยของเราไทยช่วยรักและวังให้ชาติรุ่งเลิศประเสริฐศรี ตั้งหัวหน้าและรัฐบาล ควรได้จากนั้นดีมีหน้าที่เลือกตั้งแล้วให้นังสภา แทนปากเสียงไปเลิศประเสริฐพ้นแทนปวงชน หรือแทนชาติพระศาสนา ออกกฎหมายบัญญัติก็ในรัฐสภาด้วยบรมนามา ที่ไทยลง คณะรัฐมนตรีและจุลีเจลงรัฐน้องบรมราช องค์การทรง และกราบทูลถวายใต้เมืองบาตาบงให้พิมพ์ลงประกาศ ในทางราชการ บรรดาหัวหน้าคณะญาติ บรรดาหัวหน้าแล้วก็คณะญาติสั่งเด็ดขาดทุกจังหวัด ให้อาจารย์ กองตำรวจแล้วผู้ตนนครบาลรักษาการให้ไร กังภายใน ใจละหุกและทุกกระบวนต้องตรวจสอบ ตามระบบและจับส่งขึ้นอย่างลงฝักใหญ่ เพราะตัวมันทุจริตแล้วก็ผิดวินัยสั่งให้อัยการกอง ต้องโทษตั้ง ใครก็คิดแล้วติดเต้วแนวตีงาต้องอาจยาตูดไป ก็นี่เอ๋ยมัน ลงมาตรารอยลึงแล้วก็ถึงชีวันต้องเอามันยิงกระเป๋า ข่าวจำเป็น ทุกทุกกองและจัดตามระเบียบดูเรียงเรียบก็ให้รับ ลงดับแก้น กฎหมายไม่ใส่ตังแล้วดังการเด่นว่าไม่ได้เป็นกับใคร ที่ไหนเลย มีสิริอันเนอ ว่าเสมอหมด มีสิริงานเลยแล้วก็เสมอหมดตัวล่วงก็ปลดลงเป็นเปลว เสียแล้วเว้ย อาริยาแล้วแต่เธอเจอชูเจยว่าเส้นระเบยแล้วตัวนาง ประชากร และในเดียวนี้เอเชีย ประมาเออทางทิศตะวันออก และในเดียวนี้เอเชียทางทิศตะวันออกประเทศนอกหรือเจ้า ข้าวกระจอง หรือว่าอายุสาวข้าวปัจจิมและจิมจะมวยมน เธออาวรแล้วเสียหนักกว่าในนักประเทศ กล่าวว่าพอลุงแจงแล้วแสงสีระวิรัตรัศมีจากนาเรน สองก็แจมไฟ ส่องแสงสีรัศมีระวินัยนังปราศัยด้วยพระนาง ในพระนครโสพลศิลป์นับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ได้ถือสิทธิปกครองเป็นประมุขเนื่องด้วยเทพพระสยามเทวาธิราชเจ้า ดลบันดาลให้พระองค์ จุติมาปกป้องอาครองเมืองโกอาโสพลศิลป์มาเป็นเวลาหลายพรรษา ด้วยเทพพระสยามธิราชเจ้า ที่ดลบันดาลคุ้มครองอาภัยแก่ประเทศชาติให้พ้นเงื้อมมือของเหล่าอสูรผู้กระหายเมืองทั้งหลายและเพื่อสร้างสรรค์จรรโลงชาติไทยให้วัฒนาถาวร เทียบบาเทียบไหลกับนานาประเทศที่เขาเจริญอยู่แล้วและเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ได้บำเพ็ญผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่หลวงของประเทศชาติที่ประเทศโสพลศิลป์ ขยับขึ้นเคียงบาเคียงไหลโดยประเทศที่เขาเจริญอยู่แล้วและปลอดภัยศัตรูหมู่พานไม่กล้าที่จะเอาเท้าตกกระโปรงข้ามกำแพงเข้ามาขยี้ประชาธิปไตยของเรายับเยินไปนับว่าบ้านเมืองอาโสพลศิลป์นี้เป็นบ้านเมืองที่อารยชาติและบ้านเมืองที่สมบูรณ์พูนผลไปด้วยประชาธิปไตย ด้วยความพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่ได้บำเพ็ญผลประเทศชาติได้เจริญวัฒนาถาวรนั้นพระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็ได้ลงความเห็นว่าสมควรจะถวายพระสมัญญานามต่อท้ายว่าภัทรามหาราชคำว่าภัทรามหาราชนี้แปลว่าพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐอันเป็นที่รักเทิดทูนยิ่งของประชาชนจึงสมเด็จราชารับความผาสุกมาจนปัจจุบันนี้และได้มีพระราชโอรสองค์หนึ่งทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าชัยรามน้อยสมเด็จประมุขที่ได้เป็นสมเด็จพระบิดามารดาของอาเจ้าฟ้าชัยรามน้อยนั้นก็ทรงพระนามว่าเจ้าแสงสุทินอาพร้อมไปด้วยอาสมเด็จพระนางกลิ่นงามได้อุตส่าห์พยายามเอาอกเอาใจหรือเลี้ยงบุตรามาจนเติบหน้ากล้าแข็งและความเฉลียวฉลาดของรามน้อยที่ได้ได้ศึกษาวิชาสามัญสำเร็จแบบบุรุษหมายมนเทียนบานความหวังตั้งใจ ของเท้าแสงสุทินและสมเด็จพระนางกลิ่นงามจะให้พระราชโอรสของเรานี้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนสมเด็จพระบิดามารดาเพราะสมเด็จพระบิดามารดานั้นชราไปแล้วเมื่อเราชราไปแล้วจำเป็นแล้ว ที่เรา จะมอบหมายบ้านเมือง โสพลศิลป์ให้โดยเจ้าฟ้าชายรามน้อย แต่รามน้อยได้ขึ้นมากราบทูล สมเด็จราชาตลอดถึงหม่อมฉันว่า เขายังขาดวิชาอาคม ก่อนแต่เขาจะถือสิทธิปกครองพระนครนี้นั้น ขอให้สมเด็จพระบิดามารดาลงความเห็น ให้เจ้าฟ้าชายรามน้อยเสด็จจากแต่พระนคร โสพลศิลป์สืบหาทิศาปาโมกโลกเชษ พบแล้วจะได้เข้าไปกราบหรือนมัสการอาจารย์ท่านพ่อขวาตัวเป็นเทวสิทธิ์ เพื่อจะได้อบรมเมื่ออาจารย์ท่านพ่อ เมื่ออาจารย์ท่านพ่อรับเอาไว้เป็นศิษย์ และอาจารย์คงจะมอบหมายตำราพิชัยสงคราม ให้โดยเจ้าฟ้าชายรามน้อย เมื่อสำเร็จ ศึกษาวิชาทางคาถาอาคมแล้ว รามน้อยนั้นเขาจะได้เสด็จประพาสต้น คือเยี่ยมชาวเหนือชาวใต้ ถามความสุขทุกข์ เพราะรามน้อยก็รู้สึกและคิดว่าการที่เป็นประมุขนั้นอยู่ในพระมหานครที่เจริญ ทีนี้เป็นประมุข ขึ้นสู่พระราชบัลลังก์นั่งเก้าอี้ มียศนามบรรดาศักดิ์หรือเจริญไปด้วย เกียรติของ เจ้าฟ้าชายรามน้อยที่จะถือสิทธิ์เป็นพยประชาธิปไตยต่อไป ทีนี้รามน้อยก็รู้สึกนะคิดว่า ไอการเราศึกษาที่จะปกครองบ้านเมือง ก็เป็นประมุขนั้นให้ความสุขทุกข์ทั่วถึงกันและกัน การเป็นเจ้าเป็นนายนั้น เป็นประมุขไม่ว่าประมุขประเทศหนึ่งประเทศใดจะเสด็จขึ้นสู่พระราชบัลลังก์หรือจะเสด็จไปไหนเบี่ยงไปทางซ้ายทางขวามีแต่คมอาวุธทุกชนิด หรือขึ้นสู่พระราชบัลลังก์พระพ่อของประมุขนั้นก็มีแต่คมอาวุธ เพราะผู้รับผิดชอบบ้านเมืองของตนเองบ้านเมืองของตนเองบ่ายหน้าชมไม่รับความทรุดโทรมนั้นก็เนื่องด้วยประมุข เมื่อประมุขขาดการศึกษา ขาดที่จะสอดส่องมองดูชาวนาชาวไร่ ว่าเศรษฐกิจในสมัยนี้นั้นเป็นอย่างไร ทีนี้เมื่อประมุขของเราอ่อนแอในการปกครองบ้านเมืองและมันจะทำให้บ้านเมืองของเราหย่อนสมรรถภาพ เดี๋ยวบ้านเมืองที่กำลังขยับขึ้นเคียงบ่าเคียงไหล่กับประเทศที่เขาเจริญอยู่แล้ว แต่ประมุขอ่อนแอแล้วก็บ้านเมืองก็เรามันจะทรุดโทรมเพราะต่อไปจะมันได้รับรับความเดือดร้อนต่อประสบนิกร ประชาชนชาวเมืองหญิงชายทั้งหลายเพคะ และอีกอย่าง เมื่อเขาได้ศึกษาวิชาคาถาอาคมเสร็จแล้วหรือจะได้ประพาสต้น เพื่อต้องการสอบถามการทำนาทำไร่ ความเป็นอยู่ของประชาชนชาวเมืองนั้นอย่างไร แล้วต่อไปเขาจะได้ชมวิวทิวแถวสิ่งภูมิประเทศธรรมชาติตามดงตามป่า ตามตอกห้วยของเขาหรือได้ตรวจดูแร่ดีบุก ตามดงตามป่านี้เป็นมหาวิทยาลัยอย่างหนึ่งเหมือนกัน เมื่อพระราชโอรสได้ขึ้นมากราบทูลในสมเด็จพระสวมีตลอดถึงหม่อมชั้นทราบอย่างนี้ ก็ลงความเห็นก็ได้ทรงอนุญาต ให้เจ้าฟ้าชายรามน้อยเสด็จจากแต่พระนครไปศึกษาวิชา แต่เราได้ทราบข่าวว่า รามน้อยได้ไปพบอาจารย์แต่โกธัญญะ ที่วัดพุทธาราม เดี๋ยวนี้ก็กำลังที่ศึกษาวิชาอยู่ และเมื่อวานนี้เองก็ได้สั่งให้ข้าขุนนาง ไปวางฟังข่าวการศึกษาเล่าเรียน ของเจ้าฟ้าชาย เพราะเจ้าฟ้าชายรามน้อยนี่รูปหล่อเหลือเกิน กลัวว่าไปศึกษาวิชานั้นจะไปติดอกติดใจโดยผู้หญิง ชาวไร่ชาวนา แล้วก็ รามน้อย มันจะ <coughs> เสียในการที่จะศึกษาเล่าเรียน การเราจะไปศึกษาเล่าเรียนโดยคุณครูอาจารย์ณที่หนึ่งที่ใดนั้น ถ้าหากเราไปศึกษาวิชาถ้าเราหากเราไปมัวโดยสตรีสตรีนั้นละมันจะเป็นศัตรูด้วย การเล่าเรียนของเรา และการเล่าเรียนของเรามันจะเสียไปสมเด็จพระนาง เพคะถูกแล้วสมเด็จพระสวมีก็สั่งไปแล้วเชื่อแน่ว่า เจ้าฟ้าชายรามน้อยคงจะไม่เหลวไหลในการเรียน นางส้นธนารังบุตราง เมื่อสมเด็จบิดาอนุญาต คงสมสมัยมา นี่และนี่ลูกจะไม่พลังลง ศึกษาสักพักแต่ไม่ใจใจกลับแล้วเวียงวงจุดประสงค์ เยี่ยมเจ้าเนื้อเจ้าตายยิ่งใจในละคน เพราะเป็นบวงและห่วงใย ใจโอรสราช หัวปวดขาขาด ออกการเป็นอยู่นี่และนี้ เดี๋ยวรับความต่อต้น เพื่อต่อแก่ในโลกประชาว่าเลสุขแล้วท่าวอนหรือให้นาคร แล้วจะเดินไปเดินนาน ลูกเราศึกษาดีนะ มีวิจัง เมื่อเวลากลับหลังแล้วจะยอมยอมมอบประทาน ลูกของเราแล้วเจนเจ็บในทางรัฐบาล แล้วประธานของไทย พระนาวิไลเดีย ศึกษาเสร็จแล้วก็เสด็จกับพระมหากษัตริย์ชาติ คราวลูกอยู่ที่ปรางและพระจางสี ตั้งเท่าแสงสุตินและตินงาม ยกไปตามวิธีเรื่องยังมี ก็มาไทย แล้วก็แจกใจนิทาน
แสดงว่าหัวเสียงของ แม้เป็นว่า เรา ว่า แต่เจ้า เรา เราทำรอยก็ เราจะพูดกัน เรา เรา เราพูดแล้วก็ว่า เจ้าลอยกัน ที่ก็ว่า ไอ้ ช่วง ช่วงกับลงมาแล้ว ไม่ได้ว่า แล้วนี่ก็ ลองไปบนนั่นแหละกันนะว่า คนโลเร่ ที่ข้าวมาเดียวเนี่ยข้าวคนว่าได้พอเลย บนเนี่ยที่ ไป ตอนนี้ก็เจ้าบอกว่า บอกว่าคำหลัง ว่าปีก่อนนะตั้งตั้งมาตรงนี้นะ ว่าแม่ก็มาเดียว หลวงพ่อไม่ ตอนนี้เกิดเรื่อง สักคำสองคำนะ พอกัน ไม่ได้เลย เรื่อง
จะโยเรื่องแล้วขึ้นในอามใจรามน้อย จิตเกี่ยวซ้อยด้วยประชาชนคนในสภา เพื่อจะให้แล้วดินแดนวานเลเซนเบิกบาน ต้องจัดการแล้วประเพียรเรียนวิจัง เราเป็นประมุขและรับสุขทุก ประชาราษฎร์ แต่เราขาดแล้ววิชา เมืองเราตาจะหมดหวัง เมืองจะสุขและจะทุกข์เพราะประมุขเที่ยวเดินวัง และกรวดดูมู่จะนั่ง เมื่อเวลาจะนั่งหรือจะนอน อย่าถือว่าเราแล้วเป็นนาย เจ้าหน้าเจ้าไรแล้วก็ไม่ห่วง อย่าถือเราได้เป็นไม่ล่วง ถ้าเราไม่ห่วงไกลซ้อน ประเทศชาติแล้วบ้านเมืองมันใจรับแล้วเรื่องร้อนต้องศึกษาแล้วเสียก่อน ใจไม่ละนุยาก ก่อนจะของเมือง ศึกษาแล้วจะตัดกลับไปมีวัดเราจะได้ปรากฏ แล้วหรือจดกว่าเรื่อง พ่อแม่จะมอบส่งมาราชาวาในเจ้าเมืองคือในสีเรื่องพระยาคุด วันเดอยู่ใน แล้วก็ทาราษฎรว่านอนสบายเพราะเจ้าใน มีโจทย์เข้าเอาใจใส่ ผมจะได้ลือแล้วตลอดเป็นประโยชน์ประชาธิปไตย ประชาชนจะเลื่อมใส เมื่อยามอยู่ในวัง เมื่อกองกลึกละหนึ่งได้มาไม่มาไปกราบบาทบิดามารดา ตามมูลาวัง ผมได้บอกแล้วลันไส้ให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่จะมอบแล้วเวียงวังว่าในดังจำนง เมื่อผมเกิดเป็นชายลายวิชานานา แต่นั้นก็ ทุกประจำในรามหน่อยได้รู้สึก คนเราขึ้นจะยศ มาบรรดาซัก เอาขึ้นได้แล้วก็ได้ก็ยังยืนขึ้นข้ามอยู่ไม่ไม่ละที่ประชาชนชาวแผ่นดิน เกิดเป็นใจไรวิชาแล้วนึกกล้านาด เมื่อมาลาดแล้วหมดแล้ว เปรียบเทียบไม่กว้างเลยอย่าเลิกหมดแวว เมื่อจังปลายแล้วไรอาปาเสียวงนะหน่อยนะครับ จางพระพอเป็นจางปลายไม่ห้าครับ เลยเหมือนจางพังเขาเรียกอีวม เมื่อจางปลายไรอาแล้วก็ปาเสียวงเมื่อปลาส่งบวชแล้วไรวะ นาครับใจ พระก็เหมือนกัน ถ้าบวชแล้วไม่วัดก็ไม่รู้เรียกเป็นพระอะไร พระมันต้องอยู่วัด ถ้าพระไม่ใช่อยู่วัดแล้วก็พระเนาะ พระอะไร พระลีด คนเพื่อพระลีด พระลีดอยู่ที่คนขี้โรค มันอยู่พันเพื่อที่คนขี้โรค อย่างคนเนี่ยมาถึงหรอ อะไร ทุยพระลงไป พระในพระไม่วัด แต่หลังคนเราเวลาอายุปนั้นกูไปรักษาให้หลายคน มึงไปรักษาเผื่อๆกินยาอยู่ขี้แค่อ้อย กินข้องเพชรข้องโรนก็บอกยาอ้อยตรงไหนดีก็ไม่ไม่ให้ วันนั้นลุงกูหนังอ้อยอยู่ กูไปถึงพอดีหนังกูถือเบียง เลยลงเพลง บ้า บ้ามาแล้วลงเพลงเอ้ยไม่ว่างอีท่ามีเรื่องกันแล้ว ยาไม่ดีเจอวันนี้ที่ทำที่ผมบอกกินก็ไม่ แต่จะตามมาลงให้ลุงถ้าใช้ใหญ่ ลงเต็ม เวลาให้บันนันดอทอกมา แกยศท้ายไอ้ทั้งที่ใจอง แกว่ามันช่างท้ามไม่ลั่นถึง ตามโทษกับเวลากูไอ้ ให้ไอ้ตั้งแต่วันนั้น แต่ถึงแต่ว่าพันนี้ไอ้ลั่นถึง เวลามึงตามกูพนันมึง เอากาตาอาคมก็มาร่วมกันไหม บอกว่าไม่ทำหรอก มึงวิเศษเลยกูรักษาลูกไอ้มาแขนเบิดบาทไม่ให้มึงมาถึงทำมันนี่ไอ้ มึงเป็นหมอวิเศษเลยลั่นถึงกูได้ผึ่งมึง กูพาไปจะรักษาคนหน่อย